มีเบิกใบสีเวียนเทียนแกะใบสีอะไรเนี่ยนะ ฟังเพลงอะไรไม่ดี
สีสิทธิ มงคลชัยข้าพเจ้า ขออัญเชิญขวัญ พ่อนอเนื้อมุนีนาถขวัญของพ่อนาคจงสุขใส ยากให้ยาวยืนนาน ขวัญของพ่อนาคอย่าได้ลงไปเป็นเอินเที่ยวสุขสนในไพรสี ผมพองไพรีนอดาสดา มาเถิดนะขวัญพ่อนาคจงมานะ ขวัญของพ่อนาคจงกลับเข้ามาชมบายสี ซึ่งมีธูปเทียนทองนาคและเงินนะขวัญพ่อเอ๋ยนะ คำยำสนธยา ทางมฤคีในปรึกษา ทางไกลพึกและไกลสอนทีตระบอดออดลวนนาสะพึงกลัวยามขมุกขมัวกลางป่าชัดขวัญพ่อเอ๋ย นะ อย่าได้ลองชมพนมพนัดในสิ่งคอนความมาเถิดมาขวัญพ่อนา
นั่งตัวตรงๆได้แล้วประนมมือขึ้นไว้ไม่ต้องลูบหลังแล้วนะ นี่พระนาคจ๋าข้าพเจ้านี่จะชี้ช่องให้ชัด บวชแล้วมันปรนนิบัติรักษากิจอย่าให้ผิดกิจวินัย เช้าขึ้นใส่น้ำมันครองผ้า กวาดวัดวาปลงอาบัติ ตามบัญญัติของพระพุทธเจ้า เมื่อรุ่งขึ้นเช้าได้เวลาพระจงห่มผ้าไปโปรดสัตว์อย่าได้เคลื่อนคลาดเว้นแต่อาพาธไปไม่ได้ บังสุกุลเล่าไซพ่อนาคอย่าได้เว้น พระจงปลงให้เห็นพระทุกขังพระจงระวังข้อสิกขาทั้ง200วินัยโยเคร่งครัด ต่อไปนี้จะเป็นพิธีการการเบิกบายสีแล้วก็เวียนเทียน คำกล่าวเวียนเทียนบางท่านอาจจะทราบคาถา บางท่านอาจจะไม่ทราบเดี๋ยวผมจะบอกท่านให้ ปกติแล้วเราจะใช้แว่น3แว่นเวียน3รอบ แต่ว่าวันนี้วงใหญ่คนเยอะเราจึงใช้9แว่นเวียน1รอบ เหมือนกับ3แว่นเวียน3รอบนั่นแหละครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น คาถาที่เราจะกล่าวในช่วงเวียนเทียนมีอยู่2บทบทยาวแล้วก็บทสั้น หากท่านจำบทยาวได้ขอให้ท่องบทยาว หากว่าจำไม่ได้ก็ขอให้ท่องบทสั้นนะครับ เมื่อท่านรับแว่นที่1จะบอกบทยาวก่อนนะเมื่อรับแว่นที่1ให้กล่าวคำว่า พุทธัง ชัยมังคลัง
พ่อ ได้เลิกจำจะเบิก จึงไป ดูสวยดี เอ้ยงามสง่า น่าชม เชย แล้วเปลืองผ้า ที่ห่อหุ้ม คลุมบายสี ไปตองนี้ เอ้ยม้วนสอง กับอัคคี เท้า ก็สี เอย ลงมาจุด ซึ่งเทียนชัย
ได้เลยนะครับ เก็บได้เลยครับ เก็บเอาไว้ ทำ ช่างอะไรนะเดี๋ยวเขาบอกผมลืม พี่เทวันประสานงานมาช่างโซยหรือไงเนี่ยบ้าง ใช่ไหมนะฮะหมอไว้สีหมอโซยหรือหมอ อะไรเนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ จากบางใหญ่ นะฝีมือ สุดยอดเลยนะครับประดิษฐ์ประดาประดับประดอยไปด้วยดอกไม้สดนานาพันธุ์ด้วยกันมี พญานาคพันรอบใบสีทั้งหมด7ชั้นซึ่งท่านเจ้าภาพ ได้จัดเตรียมเข้ามาสู่พิธีการในการธรรมนั่งกันนะครับ ไข่ต้มบนยอดเปรียบพระนิพพานช่างดูตระการแลดูสุดซึ้ง นิพพานดังกล่าวยากจะเข้าไปถึงเป็นเขตแดนซึ่งไม่เกิดไม่ตาย ไม้ทั้งสามอันที่ขนาบใบสีเขาบอกทำชั่วทำดีก็ทำกันได้ ตัวอวิชชามันพาถลายห่อหุ้มจิตใจก็นาคจ๋าจงจดจำแว่นที่เวียนเทียนอีกทั้งสามแว่นที่จะดูก็จะรู้กันมีความโศกสันมีความโศกา ข้าวสารขาวใสที่ใส่ในขันเวียนว่ายแปรผันมากมายนักหนา เทียนเม็ดละชาติพิจารณาเวียนไปจนกว่าจะถึงนิพพาน น้ำมะพร้าวอ่อนนี่เปรียบกับน้ำใจ สะอาดสดใสใจเป็นแก่กลาง ปราศจากราคีราศีผ่องพรรณ สะอาดสะอ้านการเวียนเทียนของเรานั้นก็ ใกล้เข้ามาแล้ว นะครับหลังจากเวียนเทียนครบ3รอบนะฮะเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็จะให้พระนาคของปาราโมกข์อีกสักครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเสร็จพิธีแห่งการสมนากันในค่ำคืนนี้
เทพเทวา จุดเทียนอธิษฐานเอ่ยเทพเทวา
ถือได้สายสิญจน์ไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้พระนาคคืนพระพรหมไวซีกล่าวคำขอขมาลาโทษกันอีกสักครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นอันเสร็จพิธี ถ้าใครมีได้สายสิญจน์จะผูกข้อไม้ข้อมือพ่อนาคก็เตรียมไว้นะครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการตรงนี้
สำหรับตอนนี้จะให้พระนาคคืนพระพรหมเมสีให้กับบิดามารดา นาคจงสังวรด้วยความปลาบปลื้ม สิ่งชั่วร้ายขอให้พระนาคหลงลืมจะได้หยิบยืมมันอีกต่อไป นาคทำความหวังของพ่อของแม่ทั้งสองนี้ให้สมหวัง ท่านหวังไว้ก็คือไม่รู้ว่าเจ้าเกิดมาเป็นชาย ความหวังของท่านต้องการที่จะเลี้ยงดูบุตรชายคนนี้ให้ได้ดีที่สุด ต้องการที่จะส่งเสียบุตรชายคนนี้ให้เรียนดีที่สุด ต้องการให้บุตรชายคนนี้เป็นเด็กดีของครอบครัวและสังคม และหากบุตรชายคนนี้มีอายุครบบวชและมีโอกาสได้บวชเมื่อไหร่ พ่อแม่ต้องการที่จะให้พระนาคนี้ได้บวช แล้วเจ้าก็ไม่ได้ทำความผิดหวังให้กับท่านทั้งสอง จะได้อุทิศกายอุทิศใจบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ในครั้งนี้ สร้างความปลาบปลื้มปิติยินดีให้กับท่านทั้งสองเป็นยิ่งนัก ท่านดีใจที่สุดในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้บวชบุตรชายอันเป็นสุดที่รัก ขออนุโมทนาในผลบุญครั้งยิ่งใหญ่ของพระนาคในครั้งนี้ด้วยนะครับคืนผ้าคลุมให้กับพ่อแม่พ่อแม่รับผ้าคลุมไว้ที่วงแขน กราบไปที่ตักพ่อสามครั้งแม่สามครั้งกราบให้ถูกตักกราบแบมือแบบพระเลยลูกนี่แหละพระในบ้านเรา สองตักนี้เป็นตักอันอบอุ่นที่เรานอนหนุนมาตั้งแต่เกิดนี่แหละครับเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจ ให้คุณแม่สามครั้ง นี่แหละนะครับเราเป็นบุตรมีความสนิทชิดเชื้อกันก็จริงแม่ก็ได้มีโอกาสได้กราบที่ตักกันแบบนี้เสร็จแล้วให้นาคถือพานขึ้นมาลูกถือพานขึ้นมา พ่อแม่รับได้เสร็จสินคุณตาด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะให้พระนาคขอเข้ามาลาโทษอีกสักครั้งอาจจะเคยล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออโหสิกรรม ให้กับพระนาคด้วย เดี๋ยวอ๋อ ทุกท่านประนมมือขึ้นไว้นะเพื่อที่จะอโหสิกรรมให้กับพระนาคนะครับ ให้นั่งตั้งนะโมสามจบครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อบิดามารดา
ต่อบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้าน้าอา
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสมิทมิตรสหาย
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
รู้ไม่รู้ก็ดี
รู้ไม่รู้ก็ดี
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
ซึ่งข้าพเจ้า
ซึ่งข้าพเจ้า
จะขอกราบลา
จะขอกราบลา
อุปสมบท
อุปสมบท
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
หากท่านทั้งหลาย
หากท่านทั้งหลาย
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าแล้ว
ให้แก่ข้าพเจ้าแล้ว
จงยกมือสาธุ
จงยกมือสาธุ
ขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด
ขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด
สาธุคืนพานให้กับคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่รับพานไว้หน้ากราบไปอีกครั้งหนึ่ง เก็บได้สายสิญจน์ด้วยนะครับ พระพิธีแห่งการภาวนาวันนี้นาก็หันหน้ามาที่เดิมนะโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอทุกท่านโชคดีให้มีความสุขขอให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนเลยนะฮะโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ ถ่ายแล้วให้หน้ามันไม่ใช่เหรอ มาตาแล้วออกมา
ครับเดี๋ยวจะได้เปิดคณะวิทยานะครับเครื่องกับข้าว
เชิญครับมาเลยนะเชิญครับ
นะฮะให้ชุดของ
ฝั่งนี้คนนะครับฝั่งขวามืออีกคนหนึ่ง
ทศพลหิมพานต์
ยายชวน อ๋อ
และคณะมงคลเขต5ของทศพลหิมพานต์และระบบเครื่องเสียง
โอเค ช่างกล้องเตรียมตัวเลยครับ
นะจะได้ไปทานอาหารกัน
มองกล้องนะมองกล้องนะ
ครับขอเรียนให้ท่านทราบอีกครั้งนะครับในวันพรุ่งนี้ ขอให้ท่านที่จะได้
เชิญครับท่านสกครับ มาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะเชิญครับใครมายืนข้างหลังคู่กับหมอนี่เลย ยืนข้างหลังคู่กับหมอครับมาเอานั่งหน้านะ
ครับขอเรียน เชิญคุณอาจิตและก็คุณอาพินด้วยนะครับซึ่งเป็นปู่และก็เป็นย่า และคุณอาจิตและก็คุณอาพินด้วยครับ ซึ่งเป็นปู่เป็นย่า นะคนสำคัญด้วย ครับในฐานะที่เป็นลุง
เชิญโอเคได้หรือไหมครับ ท่านอ่านลุงมาแล้วสขมาเชิญยืนข้างหลังพวกผมแล้วครับมาที่นี่เลย อีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งอีกภาพเอานับหนึ่งเอาขวามือครับขวามือบ้าง นั่งเลยครับนั่งแล้วเอาช่างกล้องเนื้อมองกล้องนะจ๊ะ
ครับตอนนี้ท่านเสร็จสิ้นแล้วก็ขอเรียนเชิญเข้าไปในโรงโภชนะวิทยา นะ เรียบร้อยนะอย่าเพิ่งลุกนะเดี๋ยว เสือ แม่ลูกอ่อน จะขึ้นไป ลานาคด้วย ครับ แสดงตรงนี้ แต่ว่า รถบรรดาเพชรบุรีอยู่ที่รถจอดอยู่ ยังไม่สามารถจะเคลื่อนรถออกไปได้ ฉะนั้นการแสดงด้านหน้า หลายๆอย่างอาจจะไม่สมบูรณ์และที่ควรต้องขออภัยด้วย นะครับ จากคณะ กระตั้ว ของ คณะเทพเพลงพระพรางและเวทีสุชาติตลอดทั้งระบบเครื่องเสียง นะ ก็ขอเรียนเชิญเข้าไปที่โรงโภชนา โรงโภชนะวิทยา ครับให้กับอาหาร รับรองไว้ อยู่ในความสมุนไพรครับ ครับ ตะเกียบพันเสือในวันนี้ครับนะสิทธิ์หลวงพ่อขาว รองดาวก็ร่วมกันเช่นเดียวกันนะครับนะทีมงานของ ลูกพ่อเปี๊ยก